สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ หนุ่ม กรรชัยถึงกับโผล่เม้นต์หลังนุ้ยสุจิราถ่ายคลิปแฉสามีกลางดึก หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยถึงกับโผล่มาเม้นต์หลังเห็นนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ถ่ายคลิปแฉพฤติกรรมสามีกลางดึก เรียกได้ว่าแกล้งกันอยู่เป็นประจำสำหรับครอบครัวของสาวนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ที่ได้ออกมาโพสต์คลิปแกล้งสามีปอนชยพลขณะที่กำลังนอนใส่เครื่องช่วยหายใจเพื่อลดอาการนอนกรนแต่ดูเหมือนว่าไม่เป็นผลเท่าที่ควรจนทำเอาเจ้าตัวถึงกับนอนไม่ได้ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปแฉสามีกลางดึกโดยทางด้านนุ้ยสุจิราถึงกับทนไม่ไหวนอนไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแฉสามีขณะนอนพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า คุณเขายังมีหน้าบอกว่ามันดังขนาดนี้เหรอก็ปิดปากไปเลยสิคะ เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณตำรวจแฮชแท็กกลดีดี แฮชแท็กเรื่องจริงผ่านจอแฮชแท็กรีวิวชีวิตแฮชแท็กนอนน้อยแต่นอนนะ แฮชแท็กใครรอด งานนี้เมื่อทางด้านหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้เห็นคลิปดังกล่าวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าใจเธอมันได้อดีตนางสาวไทยซึ่งทางด้านนุ้ยสุจิราก็เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่าฮ่าฮ่าฮ่าน้องต้องไปออกรายการพ่อมะขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องข่าวดังหวยเด็ดด้วยนะครับขอบคุณครับ